สวัสดีครับได้เวลาสุขภาพกันครั้งครับนี่คือ Mega We Care Podcast ครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมครับถึงเวลาแล้วที่เราจะมาพูดคุยเรื่องของสุขภาพกันเหมือนเดิมครับ1สัปดาห์เราเจอกัน1ครั้งครับบน2แพลตฟอร์มที่เป็น Official ของ Mega We Care นั่นก็คือ Facebook และ YouTube Channel นะครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมอยู่กับผมครับโอ๊ตจักรพัชระบูรณบุตร podcaster ของ Mega We Care ครับและวันนี้คนที่นั่งข้างๆผมครับหนึ่งในผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพประจำรายการเภสัชกรสันวรารัตน์วิวัฒนภูสิทธิ์สวัสดีครับสันครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม
เราเจออาทิตย์ละครั้งนะคะ
อาทิตย์ละครั้งแต่ก็เรื่องสุขภาพทุกครั้งแหละ
อ่าใช่
ความสวยความงามบ้าง
หยุดไม่ได้ค่ะเรื่องสุขภาพ
นะฮะ ถูกต้องนะครับก็ถึงเดือน11ของปีนะครับในสัปดาห์ที่2แล้ว
เร็วมากค่ะปีนี้เราก็จะพูดกันทุก
เร็ว
EP ว่ามันเร็วมากจริงๆนะคะว่าแต่ละเดือนแต่ละปีเนี่ยมันผ่านไปอย่างรวดเร็ววันนี้ MEGA We care นะคะก็ยังฝากเคล็ดลับเรื่องสุขภาพอย่างไม่ขาดสายนะคะโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับโควิด
ครับ ครับ จะเปิดประเทศแล้ว
โอ้โห ได้ข่าวว่าพฤศจิกายนนะคะ นักท่องเที่ยวหลายประเทศสามารถเดินทาง
ถูกต้อง
มาเที่ยวได้อย่างอิสระเสรีแล้วนะคะตอนนี้
ครับ
ก็อย่าลืมที่จะดูแลตัวเองอย่างต่อเนื่องนะคะ
อ่าฮะ แล้วช่วงปลายปีนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับสิ่งใหม่ๆสิ่งไม่ดีทิ้งไว้ปีนี้นะสิ่งใหม่ๆเนี่ยรออยู่แล้วการเฉลิมฉลองมีแน่ๆ
ไม่ต้อง โอ้โห
ผมเชื่อแบบนั้นโดยเฉพาะสายเลือดคนไทย
โอ้โห การเลี้ยงสังสรรค์
นี่ ครับ
กิน <laughs> เครื่องดื่มสุราก็เอา
ใช่
พอประมาณนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนอย่าให้ขาดสติเนาะ
อ่าฮะ ถูกต้อง อ่าฮะ
ค่ะ
ไม่ได้ห้ามคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเราไม่ได้ห้ามเลยผมเข้าใจว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์ของหลายๆคนส่วนใหญ่ของคนไทย
การได้เจอพี่น้องเพื่อนฝูงเนาะมันก็ทำให้เราแบบมันเหมือนเราห่างหายจากตรงนี้ไปถือว่านานมากค่ะ
ครับ สงกรานต์ก็ไม่ได้ไป
อ่า
สงกรานต์นี่คือ2 ปีติดแล้ว
โห โอ้โหใช่ใช่
นะฮะปีก่อนหน้านู้นนะก็ยกเลิกปีนี้ก็ยกเลิก
อ๋อใช่
นะครับปีที่แล้วช่วงปีใหม่อาจจะดูหายใจหายคอได้นิดนึงแต่พอกลับจากปีใหม่มา
ล็อกดาวน์
ล็อกดาวน์อีกนะครับยาวมาจนถึงปีนี้นะครับซึ่ง
บางคน work from home อีก
ถูกต้องนะครับซึ่งปีนี้ผมเชื่อว่าสถานการณ์อะไรต่างๆนะครับก็อย่างที่ติดตามตาม หน้าข่าวต่างๆสื่อสังคมออนไลน์ต่างๆก็หายใจหายคอได้คล่องมากยิ่งขึ้นนะครับแต่การดูแลตัวเองเราก็ยังคงจะต้องดูแลกันต่อไปนะครับที่ผมพูดเกริ่นมาแบบนี้ไม่ใช่อะไรคุณผู้ฟังคุณผู้ชม คนที่ติดโควิด ไม่ว่าจะเป็นวัยไหนก็ตามนะครับผู้สูงอายุหนุ่มสาวหรือแม้กระทั่งเด็ก หลังจากนี้เป็นต้นไปถึงจะหายแล้วก็ตาม
อืม
นะครับเรายิ่งต้องดูแลสุขภาพมากขึ้นเป็น2เท่า3เท่า4เท่าเลย
ใช่ค่ะบางคนบอกว่าฉันได้รับวัคซีนครบ2เข็มแล้ว
ครับ
สามารถที่จะถอดหน้ากากไม่ล้างมืออย่างนี้ได้ไหม
No ไม่ได้ครับอันนี้ผมตอบได้เลยนะเอาเป็นว่าผมถือว่าผมเป็นคนทั่วไปอย่างซันยังอยู่ในบุคลากรทางการแพทย์เภสัชกรถือว่าเป็นบุคลากรทางการแพทย์
ไม่ได้ อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับส่วนผมนี่ก็คือเป็นคนธรรมดานี่แหละนะครับพนักงานออฟฟิศธรรมดานี่แหละนะ ยิ่งต้องมีความเขาเรียกว่าเข้มงวดกับไลฟ์สไตล์กับชีวิตมากขึ้น
ใช่ค่ะเพราะว่าต่อให้ใครได้รับ2เข็มไปแล้วบางคนได้รับเข็ม3 booster dose ไปแล้วนะคะก็อย่าประมาทนะคะ
ครับ
รวมทั้งการที่เราจะต้องใช้ชีวิตแบบ new normal นะคะเพราะโควิดเรายังอยู่ไป
ยังอยู่ถูกต้อง
ยังอยู่นะคะบางประเทศนะคะต่อให้มีการฉีดวัคซีนถึง 80% ของประชากรนะคะก็ยังกลับมาติดซ้ำบางประเทศอย่างสิงคโปร์เนี่ยก็กลับมาล็อกดาวน์อีกรอบแล้วนะคะ
ถูกต้อง อ่าฮะผมตั้งเป้าว่าผมจะฉีดสัก7เข็ม
ฟ้าขึ้นเลย
ครับกะจะฉีดสัก 7เข็ม8เข็มเอาให้ภูมิมันเต็มที่กันไปเลย
7 เข็ม เดี๋ยวเพิ่งไปถึงขนาดนั้นเลยดีกว่าค่ะเอาสัก3 เข็มก่อน
ผมกลัวว่าผม 5เข็ม5เข็มแล้วคงจะตายแล้วแหละครับนะฮะเอาทีละ step นะฮะตอนนี้ผมได้2เข็มแล้ว
อืม
นะครับก็เดี๋ยวเข็ม3เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะฮะแต่กลับไปนิดนึงที่ผมเกริ่นไว้เมื่อสักครู่นี้นะครับว่าคนที่ติดโควิดไปแล้วนะครับ
ค่ะ อืม
ต้องดูแลตัวเองมากขึ้นเป็น2เท่า3เท่า4เท่านะครับ
มี EP หนึ่งเราพูดเรื่องลองโควิดไป
ถูกต้องนะครับลองโควิดเนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆคนรู้จักแล้วว่ามันคืออะไรแต่ถ้าผมจะบอกคุณผู้ฟังคุณผู้ชมว่าลองโควิดที่เกิดในเด็กล่ะครับ
อ่า อืม
รู้จักกันบ้างหรือยังนะครับวันนี้แหละครับเราจะมาขยายเรื่องราวของลองโควิดที่เกิดขึ้นในเด็กเขามีศัพท์เฉพาะด้วย
ค่ะ อ่า
ซัน
ชื่อย่อชื่อว่า
นำเสนอเลยครับ
MIS-C ค่ะ MIS-C คือเป็นอาการลองโควิดที่เกิดในเด็กนะคะ
อ่าฮะ ครับ
ชื่อเต็มๆเขาก็ค่อนข้างยาวหน่อยนะคะชื่อ Multi System Inflammatory Syndrome in Children นะคะก็
อีกทีครับ การพลาด
Multi System Inflammatory Syndrome in Children นะคะ
อ่าฮะ
ก็ถ้าเรียกย่อๆก็คือ MIS-C นั่นเองค่ะ
อ่าฮะ
เป็นอาการคล้ายๆอาการอักเสบหลังจากที่หายจากโควิดแล้วนะคะแต่ว่า
ในเด็กนะ
ในเด็ก
โอเค
ยังมีอาการอักเสบอยู่ตามอวัยวะต่างๆระบบหายใจระบบทางเดินอาหารนะคะแล้วก็ระบบผิวหนังนะคะแล้วก็รวมทั้งทางไตด้วยยังมีการอักเสบอย่างต่อเนื่องบางคนมีถึงขั้นเสียชีวิตเลยก็มีค่ะ
ครับ อ่าฮะ เด็กนี่คือในวัยไหนถึงวัยไหน
ก็จะเป็นอาการเด็กเล็กค่ะถึงวัยรุ่นให้เริ่มก็คือประมาณ3ถึง16ปีนะคะก็
อ่า ครับ
อาการพวกนี้แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันค่ะแล้วก็ไม่ได้เป็นทุกเคส
ครับ
ความน่าจะเป็นที่จะเกิดก็คือแค่ 0.14%
อ่าฮะ
เท่านั้น
ครับ
ส่วนใหญ่จะเกิดที่ต่างประเทศค่ะในไทยก็ถือว่าน้อยมากค่ะ
แต่ก็มีนะไม่ใช่ไม่มีแต่ก็มีเหมือนกันนะครับ
มีค่ะ อาการหลักๆก็ จะมีคล้ายๆร่างกายเรากำลังอักเสบอยู่เนาะก็จะมีไข้สูงค่ะประมาณ38องศานะคะนานเกิน24ชั่วโมง
ครับ อันนี้หมายถึงว่าหายจากโควิดแล้วถูกต้องไหม
หายแล้ว
อ่าฮะ
หายแล้วไม่มีตรวจเชื้อแล้วก็ไม่มีเชื้อแล้วใช่ค่ะ
ไม่มีเชื้อในร่างกายแต่ยังมีอาการแบบนี้หลงเหลืออยู่
ใช่ค่ะตอนเป็นอาจจะไม่ได้รุนแรงเท่ากับอาการหลังเป็นด้วยซ้ำนะคะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
แล้วก็มีอาการตาแดงค่ะปากแดงปากแดงไม่ใช่แบบทาลิปนะคะเป็น
ครับ อ่าฮะ
ปากแดงคล้ายๆร้อนในค่ะแล้วก็มีผื่นขึ้นตามตัวนะคะ
ครับ
มีอาการช็อกความดันต่ำ
อืม
แล้วก็มีอาการเกี่ยวกับทางเดินอาหารเช่นปวดท้องอาเจียนคลื่นไส้ท้องเดินนะคะแล้วก็ มีหายใจหอบเหนื่อยแล้วก็มีอาการปวดศีรษะร่วมด้วยนะคะ
อืม โอ้อันนี้ดูมันจะรุนแรงกว่าโควิดนะเนี่ย
รุนแรงแล้วก็เด็กบางคนแบบคล้ายๆเหมือนต่อต้านไม่ไหวก็เลยถึงขั้นช็อกหมดสติเสียชีวิตไปเลยก็มีค่ะ
คือเด็กวัยรุ่นเนี่ยโอเคยังเข้าใจนะแต่ถ้าเกิดกับเด็กเล็กอย่างเงี้ยโอ้โหผมว่ามันคงทรมานน่าดูนะ
ใช่ค่ะเพราะว่า เด็กก็เพิ่งที่จะได้รับวัคซีนกันในช่วงตุลาพฤศจิเองนะคะ
ครับ
แล้วก็ได้รับในกลุ่มของ mRNA แล้วก็กลุ่มวัคซีนเชื้อตายด้วยนะคะก็ไม่ได้การันตีว่าจะไม่ติดเชื้อเนาะแล้วก็เด็กก็ต้องไปโรงเรียนด้วย
ครับแล้วบางคนไม่ฉีดนะ อันนี้บอกจริงๆไม่แน่ใจในเรื่องของความปลอดภัยนะครับของวัคซีนก็เลยเลือกที่จะไม่ฉีดนะครับพอเลือกที่จะไม่ฉีดปุ๊บเนี่ยนะครับความเสี่ยงในการที่จะไปติดเชื้ออันดับแรกเลยมีแน่นอน
พ่อแม่บางคนก็ไม่แน่ใจพี่ จะเลือกอะไรดี ใช่ค่ะ อ่า ใช่ค่ะ
นะครับถ้าติดเชื้อมาแล้วถึงแม้ว่าโอเคโชคดีรักษาหายแล้วนะครับมันก็มาเสี่ยงอีก ระดับหนึ่งในเรื่องของมิสซี
อ่าใช่ค่ะพ่อแม่อย่างเราก็คงแบบค่อนข้างตัดสินใจยากนะคะระดับหนึ่งที่จะ
อ่าถูก
เลือกวัคซีนให้เหมาะไม่พอนะคะก็ต้องมาเจอเรื่องท้าทายอาการหลังจากโควิดอีก
ครับ
การตัดสินใจเนี่ยฉันว่าทางที่ดีก็ควรจะให้เด็กได้รับวัคซีนอย่างน้อยเชื้อตายก็ยังดีค่ะ
อ่าคือให้มีในร่างกาย
อืมใช่ค่ะแล้วก็เป็นการป้องกันการเสียชีวิตได้นะคะ
ใช่ไหม นะครับ อ่าฮะวิธี ในการที่จะรักษาบรรเทาอาการมิสซี
อืมจริงๆมันเป็นโรคค่อนข้างใหม่เลยในวงการของแพทย์ที่มาพบเจอนะคะหลังจาก
มียังไงบ้าง ครับ
โรคโควิดเกิดมาในโลกใบนี้นะคะ
อ่าฮะ
อาการการรักษาเนี่ยจะมี2วิธีหลักๆค่ะก็คือวิธีที่1การรักษาแบบประคับประคอง
ครับ
ก็คือมีอาการแบบไหน
รักษาตามอาการ
ก็รักษาตามอาการแบบนั้น
อืม ครับ
ก็ถ้าบางคนก็ถ้ามีเกี่ยวกับระบบหายใจหมอก็จะให้ยาขยายหลอดลมหรือว่ายาที่ทำให้หายใจได้ง่ายขึ้นหรือว่าใช้เครื่องมือแพทย์ช่วย
อ่า ครับ ครับ
ก็คือเป็นการรักษาตามอาการนั่นเองอีกวิธีหนึ่งก็จะเป็นการใช้กลุ่มยาต้านอักเสบ
อ่าฮะ
แบบกระหน่ำเข้าไปเลยเพื่อลด ภาวะอักเสบต่างๆในร่างกายที่เกิดขึ้นค่ะก็จะเป็น
มันสามารถใช้กับเด็กได้ทุกคนใช่ไหมไอยาลักษณะยาประกลุ่มยาประเภทเนี้ย
ยากลุ่มนี้ก็จะมีพวกเป็นกลุ่มสเตียรอยด์การใช้ก็ต้องภายใต้หมอที่จะเลือกอีก
อ่าอ่าถูกถูก
แล้วก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงแล้วก็น้ำหนักตัวของเด็กด้วย
โอ้ต้องคำนึงหลายปัจจัยนะเนี่ย
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ก็ขึ้นอยู่กับความรุนแรงด้วยถ้าเกิดบางคนอาการยังไม่ถึงขั้นไปอวัยวะต่างๆลามไปขั้นรุนแรงเนี่ยก็ยังไม่ต้องถึงใช้ขั้นนี้ก็ได้ในการรักษาแบบประคับประคองแล้วก็ บูสต์ภูมิคุ้มกันขึ้นมาให้แข็งแรง
อ่าฮะระยะเวลาล่ะ
อืม
เป็นมิสซีแล้วนะครับเราดูแลเนี่ย รักษาตามอาการอะไรต่างๆหรือแม้ว่าทั้งใช้ยาในกลุ่มต้านการอักเสบต่างๆอย่างที่ซันบอกไประยะเวลาล่ะซันในการที่จะ หายกลับมาเป็นปกติเนี่ย
อืมค่ะ
มีไหม
ต้องบอกก่อนว่าคนที่เป็น MIS-C เนี่ยเด็กที่เป็น MIS-C เนี่ยอาการระยะเวลาที่เป็นจะเป็น2-6สัปดาห์นะคะแต่การหายเนี่ย
ประมาณสักเดือนกว่า
ใช่เดือนกว่าๆแต่การหายเนี่ยบอกไม่ได้เลยค่ะพี่โอ๊ตก็คือขึ้นอยู่กับสภาวะร่างกายของเด็กแต่ละคนเลย
ๆอ่าฮะ อื ม
เหมือนลองโควิดในผู้ใหญ่เนี่ยแหละค่ะบางคนฟื้นตัวได้ภายใน1เดือนบางคนฟื้นตัวได้ถึง9เดือนเกือบปีก็มีค่ะ
ครับ ก็มีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่ก็ต้องคือต้องเรียกได้ว่าอาจจะอยู่ในเรื่องของ พื้นฐานความแข็งแรงของร่างกาย
ใช่ค่ะแล้วก็เกี่ยวกับ
อืม
คล้ายๆการฟื้นตัวของร่างกายรวมทั้งการรับประทานสารอาหารต่างๆที่มีส่วนช่วยในการฟื้นตัวด้วย
ครับอ่าฮะ
ค่ะแล้วก็การดูแลของพ่อแม่ที่จะ ทำให้เด็กเรื่องของสภาพจิตใจนะคะแล้วก็สภาพร่างกายด้วยที่ทำให้ประคับประคองให้เด็กฟื้นตัวได้เร็วที่สุด
อ่าฮะวิธีการฟื้นตัวนะผมถามอย่างเดียวเลยนะฮะเพราะว่าจริงๆมันเป็นโรคใหม่ซึ่งโอเคใหม่สำหรับผมด้วยเหมือนกันนะฮะ วิธีต่างๆนะอย่างเช่น การทานอาหารที่มีประโยชน์
อืม
ออกกำลังกายพักผ่อนควรจะต้องใช้กับเด็กที่เป็นมิสซีไหม
ก็ควรใช้เหมือนกับผู้ใหญ่เลยค่ะแต่ว่าการออกกำลังกายเนี่ยไม่ควรออกกำลังกายแบบหักโหม
โอ้ก็เหมือนผู้ใหญ่เหมือนกัน
ใช่ค่ะเพราะว่าการออกกำลังกายแบบหักโหมเนี่ยก็จะทำให้ร่างกายเรามีการอักเสบรุนแรงมากขึ้นนะคะส่วนการรับประทานอาหารเนี่ยให้เน้นสารอาหารในกลุ่มโปรตีนมากที่สุดค่ะเพราะว่าโปรตีนเนี่ยก็จะไปเป็นส่วนคล้ายๆสารตั้งต้นในการที่จะสร้าง
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะ
ระบบภูมิคุ้มกันของเรา
ซ่อมแซมฟื้นฟูต่าง
ใช่แล้วก็เม็ดเลือดขาวแอนติบอดีต่างๆที่จะทำให้ร่างกายฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็วค่ะ
ๆอ่าฮะ พูดถึงโปรตีนนะครับอย่างที่ซันบอกไปผมว่าหลายๆคนรู้จักแหละนะครับว่าโปรตีนมันเป็นสารตั้งต้นนะครับที่จะช่วยฟื้นฟูซ่อมแซมอะไรต่างๆในร่างกายที่เขาเรียกว่าหลังจากอาการป่วยเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
นะฮะไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุหรือใครก็ตามวัยไหนก็ตามเด็กก็ตามก็ต้องได้รับโปรตีนอย่างเพียงพอ
ใช่ค่ะ
อื่นๆอีกแล้วครับซันมีไหม
ค่ะแล้วก็มีสารอาหารอีกกลุ่มหนึ่งค่ะวิตามินซีนะคะก็มีส่วนจำเป็นเหมือนกันที่จะทำให้ร่างกายของเรานะคะลดการอักเสบต่างๆแล้วก็สร้างความแข็งแรงของเม็ดเลือดขาวด้วยนะคะ
ครับ อ่าฮะย้ำอีกครั้งหนึ่งซันเคยพูดไปแล้วเรื่องของวิตามินซีในเด็ก คุณพ่อคุณแม่นะครับควรจะต้องปรึกษาเภสัชกรนะครับไม่ใช่ไปซื้อวิตามินซีแบ่งขาย
แบบอมเล่นไม่ใช่นะคะ
นะครับแบบนั้นเนี่ยนะฮะนอกจากที่จะไม่ได้ประโยชน์อย่างเต็มที่แล้วนะครับซันเคยบอกไว้ว่ามันจะไป เคลือบฟัน
กัด กัดสารเคลือบฟัน
นะฮะทำให้เด็กมีโอกาสนะฮะมีเขาเรียกฟันผุได้นะฮะและที่สำคัญมีน้ำตาลด้วย
นะคะแล้วก็ แล้วก็โดสในการที่จะช่วยเสริมภูมิมันไม่ช่วยค่ะปริมาณไม่ถึง10 มิลลิกรัมเลยด้วยซ้ำ
นะครับ มันน่าจะเอาไว้อมเล่นมากกว่าแหละ
ให้เพลิดเพลินมากกว่า
นะครับยังไงก็ต้องดูแล้วกันนะครับเรื่องของสารอาหารต่างๆนะ สรุปตรงนี้ครับคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุนะครับวัยทำงานผู้หญิงผู้ชายหรือแม้กระทั่งเด็กนะครับ3รอบแล้วผมเตือนเลยนะครับ การผ่านโควิดมาได้ นะครับหายแล้วหลังจากนี้ต้องดูแลตัวเองมากยิ่งขึ้น
ใช่ค่ะ
นะครับหน้ากากล้างมือเว้นระยะห่างนะครับจะได้2เข็ม3เข็มนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่ยังคงจะต้องดำเนินต่อไปถ้าตราบใดโควิดยังอยู่กับเรา
ใช่ค่ะ
และโควิดไม่ได้เป็นเชื้อโรคที่เขาเรียกว่าเป็นเชื้ออย่างเชื้อหวัดธรรมดาหรืออะไรธรรมดาเรายังคงต้องใช้ชีวิตแบบนี้กันต่อไป
อืม ใช่ค่ะอีกหน่อยโควิดคุณหมอบอกว่าจะกลายเป็นคล้ายๆโรคประจำท้องถิ่นละ
ครับ
ไม่ใช่โรคระบาดละ
อ่าฮะ
มันจะอยู่คู่กับเราไปตลอดนะคะ
ครับ
ทางนั้นก็เหมือนมันจะคล้ายๆเป็นโรคหวัด
ไข้หวัดใหญ่อะไรเงี้ยเนาะนะฮะ
ที่เราเจอใช่ มันจะมาบุกลุกรานเราก็ต่อเมื่อร่างกายเราอ่อนแอนั่นเองค่ะ
ครับผมก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับส่วนน้องๆคนไหนนะฮะที่กำลังดูแลรักษาตัวกันอยู่นะครับก็ขอให้หายโดยเร็ววันแล้วกันแล้วก็ขอให้ร่างกายไม่มีอาการมิสซีใดๆทั้งสิ้นนะครับเราสองคนเป็นห่วงนะครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามครับกลับมาเจอกับ
ใช่ค่ะ
MEGA We Care Podcast ได้ใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
Mega We Care.